คณิตศาสตร์สำคัญอย่างไร จุดเน้นของคณิตศาสตร์คืออะไร เด็กปฐมวัยจะเรียนรู้อะไรในคณิตศาสตร์ แล้วจะส่งเสริมเด็กๆได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันล้วนแต่มีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว หรือการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่โรงเรียน ตั้งแต่ตื่นนอน ไปโรงเรียน ทำกิจกรรมต่างๆ จนเข้านอน ธรรมชาติของคณิตศาสตร์เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง ลำดับและความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ซึ่งคณิตศาสตร์นั้นมีลักษณะเป็นนามธรรม แต่เด็กในช่วงปฐมวัยเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรมก่อน ดังนั้นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับปฐมวัย จึงควรพัฒนาจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ในบริบทที่มีความหมาย สัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเด็ก ผ่านประสบการณ์ตรง โดยการสำรวจ การเล่น การลงมือปฏิบัติ เน้นการมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อของจริงที่หลากหลาย โดยเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือของจริง กึ่งรูปธรรมหรือรูปภาพ และนามธรรมหรือสัญลักษณ์ตามลำดับ โดยคำนึงถึงความสอดคล้องเหมาะสมกับพัฒนาการ และความสามารถตามวัยของเด็กเป็นสำคัญ เด็กปฐมวัยเรียนรู้อะไรในคณิตศาสตร์ เด็กจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาความคิดรวบยอดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ก่อน ซึ่งประกอบด้วยการจับคู่1ต่อ1 การจำแนก การเปรียบเทียบ และการเรียงลำดับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้ในด้านความคิดรวบยอด ซึ่งมีความซับซ้อนมากขึ้น จากนั้นจึงพัฒนาความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วย 3 สาระสำคัญดังนี้ จำนวนและพีชคณิตเด็กควรเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวน ความหลากหลายของการแสดงจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ เช่น การรวม การแยก การระบุแบบรูปและความสัมพันธ์ การวัดและเรขาคณิต เด็กควรเรียนรู้เกี่ยวกับการวัด ความยาว น้ำหนัก ปริมาตร เวลา เงิน การบอกตำแหน่ง ทิศทาง ระยะทาง และรูปเรขาคณิต สถิติและความน่าจะเป็น เด็กควรเรียนรู้เกี่ยวกับการให้ข้อมูล และนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวกับตนเอง และสิ่งแวดล้อมในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภูมิอย่างง่าย รวมไปถึงเด็กปฐมวัยควรได้รับการส่งเสริมให้มีทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้แก่ การแก้ปัญหาตามวัย การให้เหตุผลง่ายๆ การสื่อสารและการสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ เพื่อถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจด้วยวิธีต่างๆ การเชื่อมโยงความรู้ทางคณิตศาสตร์ ระหว่างสาระทางคณิตศาสตร์ด้วยกัน และการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆ รวมทั้งการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การคิดสร้างสรรค์โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ นอกจากนี้เด็กปฐมวัยยังควรได้รับการส่งเสริมให้มีเจตคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และความรู้สึกต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น แสดงความกระตือรือร้น สนใจในการเรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำกิจกรรม มีเหตุมีผล และใช้คณิตศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เพราะจะช่วยให้เด็กมีแรงจูงใจและเรียนรู้อย่างมีความสุขนั่นเอง แล้วจะมีแนวทางในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้คณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยได้อย่างไร ครูหรือผู้ที่มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูและพัฒนาเด็กควรจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยมีจุดเน้นดังนี้ 1. สร้างเสริมความสนใจในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ตามธรรมชาติของเด็กผ่านประสบการณ์ตรง โดยการสำรวจ การเล่น การลงมือปฏิบัติกับสิ่งรอบตัว และมีปฏิสัมพันธ์กับบริบททางสังคมในชีวิตประจำวันของเด็ก รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ 2. สร้างเสริมทักษะและความรู้ความเข้าใจทางคณิตศาสตร์อย่างเป็นลำดับขั้นตอน บนพื้นฐานของความสามารถตามวัย และพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวมของเด็กเป็นรายบุคคล และคำนึงถึงบริบทของเด็กอีกด้วย 3. ใช้สื่อการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรมไปสู่นามธรรม โดยเริ่มต้นจากของจริง ของจำลอง รูปภาพ และสัญลักษณ์ตามลำดับ รวมถึงจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย และบูรณาการคณิตศาสตร์ในกิจกรรมต่างๆ 4. ใช้ภาษาที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์สอดแทรกในชีวิตประจำวัน และการสื่อสารทางคณิตศาสตร์อย่างมีความหมาย โดยเชื่อมโยงภาษาของเด็กและภาษาในชีวิตประจำวันกับภาษาทางคณิตศาสตร์ 5. ส่งเสริมทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ โดยเปิดโอกาสและส่งเสริมให้เด็กได้แก้ปัญหา ให้เหตุผล สื่อสาร เชื่อมโยง และคิดสร้างสรรค์ 6. ประเมินการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์อย่างเป็นกระบวนการต่อเนื่องตามสภาพจริง เน้นการลงมือปฏิบัติในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ควรใช้แบบทดสอบ เพียงเท่านี้เด็กปฐมวัยของเราก็จะได้รับการส่งเสริมเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์ พัฒนาทักษะและกระบวนการ และเสริมสร้างให้เด็กเกิดความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ที่ซับซ้อนขึ้นในลำดับต่อไป